เจ้าคุณปู่คะ จอยมีเรื่องจะเรียนปรึกษาเจ้าคุณปู่ค่ะ
ฉันก็มีเรื่องจะคุยกับแกอยู่พอดี ท่านขุนนี่ขึ้นไปด้วยกันนะ เผื่อมีเอกสารที่ยังไม่ครบจะได้คุยกันให้เรียบร้อย มีธุระอะไรก็ว่ามา
งานคุณย่าก็เสร็จไปแล้ว จอยตั้งใจว่าจะกลับไปอยู่ที่อังกฤษค่ะ
นี่พอแกได้สมบัติแล้วแกจะทำปีกกล้าขาแข็งกับฉันหรือไง
เปล่าค่ะ จอยไม่ขอรับทุกอย่างที่คุณย่าหญิงยกให้
อวดดี แกคิดว่าแกจะเอาตัวรอดได้อย่างนั้นเหรอ
ท่านเจ้าคุณ ใจเย็นก่อนเถอะขอรับ
ท่านขุนไม่เห็นเหรอว่ามันจองหองกับฉัน แล้วเด็กตัวแค่นี้จะปล่อยให้อยู่คนเดียวที่โน่นได้ยังไง
จอยอยู่ได้ค่ะ จอยรู้ ว่าที่คุณปู่ให้จอยอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าเห็นแก่คุณย่า แต่ในเมื่อคุณย่าก็เสียไปแล้ว จอยก็ไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อ
เธอต้องอยู่ที่นี่ ตราบใดที่เธอยังใช้นามสกุลภักดีบดินทร์อยู่ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอไปทำตัวเหลวแหลกอยู่ที่โน่น
ถ้าคุณปู่เป็นห่วงเรื่องนั้น จอยเปลี่ยนไปใช้นามสกุลคุณแม่ก็ได้ค่ะ
โทษคุณจอย พูดอย่างนี้ได้ยังไงครับ
ก็เอาสิ ถ้าแกเห็นว่านามสกุลแม่ฝรั่งของแกมีค่ามากกว่าภักดีบดินทร์ ก็ออกไปเลย ไสหัวไปไม่ต้องกลับมาเหยียบอีก
ท่านขุนครับ ท่านขุนรู้เรื่องที่จอยจะขอกลับไปอยู่อังกฤษหรือเปล่าครับ
ทำไมจะไม่รู้ล่ะขอรับ ระเบิดอะลงลูกเบ้อเร่อเลย ไม่ไหวจริงๆอะคู่นี้ ต่างคนต่างมีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง สมกับเป็นปู่เป็นหลานกันจริงๆนะ
ห่วงและห่วงแต่ยอดดวงใจ เก็บเธอไว้ ในใจของฉันเสมอ สลักในดวงใจ สลักจิตไว้เพียงเธอ จะนานเท่าไรไม่มีลบเลือน สลักในดวงใจ